หมู่บ้านแม่แจ่มแห่งนี้เหมาะแก่การลงชุมชนศึกษาเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างแท้จริง เพราะสามารถสร้างประสบการณ์และความประทับใจแก่ผู้ที่มาศึกษาได้อย่างแท้จริงค่ะ
มีความประทับใจเรื่องวิถีชีวิต พืช และอาหารเมนูแปลกๆใหม่ๆ ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน ซึ่งเป็นการสร้างสรรค์สิ่งที่มีอยู่ในชุมชนให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต และเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของบ้านแม่แจ่มค่ะ
ได้เรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้าน ในขณะที่ชาวบ้านไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แต่ทุกคนก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
ค่ะ ประทับใจบรรยากาศและวิถีการใช้ชีวิตของชาวบ้าน
นอนค่ะ ในชุมชนบ้านแม่แจ๋มมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย ในอนาคตชุมชนแห่งนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ และสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดลำปางอย่างแน่นอนค่ะ
สิ่งที่ผมได้รับจากการลงชุมชน สิบ วันในครั้งนี้นะครับ ก็หนึ่งเลยก็ได้รู้เกี่ยวกับประเพณีต่างๆ ของในชุมชนเขา และสองก็ได้รู้เกี่ยวกับวิธีการวางแผนและการทำงานของรุ่นพี่ เพื่อปรับใช้ในรุ่นของผม ส่วนข้อสุดท้ายก็คือ ได้รู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ดั่งคำที่ในหลวงพูดไว้ว่าอยู่อย่างไทยรู้จักใช้อย่างพอเพียงครับ